โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเล่น mod กันนะครับ ใน inblocklauncher Pro นะครับ ครับ รอก่อนนะ ครับ ยังไม่มีมอดนะครับ เดี๋ยวเอ้ย ทำไมเราเข้ามาเราอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย อะไรเนี่ย เราไม่ได้สร้างโลกแบบนี้เนี่ยนะ ก็ไปเข้ามอดกันก่อน มา จะเอามอดปืนก่อนนะครับ มอดปืน ดูลูจิโน่กันอยู่ไหนเจอแล้ว กำลังเข้าครับ โอเค ก็ออกก่อนนะครับ มันจะเป็น รูปหัวกะโหลกนะครับ มันจะเป็นเอ้ยไม่ใช่หัวกะโหลกรูปหัวซอมบี้ครับ แบบนี้ครับ มันก็มันไม่มีเสียง หรือว่าอะไร Sound not in state อะไรหรอก ผมก็ไปเข้า Texture Pack ก่อนนะครับ
นี่ ที่จะให้ปิ๊กปิ๊ก
อืมโรจิโนกันสิบห้า
ท่าน
ศูนย์หนึ่งห้าไม่ใช่สิบห้าโอเค มันก็จะเด้งออก แล้วก็จะเด้งเข้าครับ โอเค มันเด้งเข้าแล้ว รอนะครับ มาแล้ว มา โอเค เป็นไง ปืนมันไม่มีเสียงเอา โอ้มีละ ไงชอบมอดนี้มากที่สุด
เอ๊ะเป็นไรอ่ะ
อืม ชอบอันนี้นะ เสียงมันเหมือนจริง อันนี้แหละ อันนี้แหละ เสียงเหมือนจริงครับ ดู เป็นไง อันนี้ไม่ค่อยเหมือน แต่นัดเดียวตาย เดี๋ยวโชว์โชว์เลย เล็ง
ไม่
ดู
ไม่ ท่านเปิดให้ผมได้ไหม
นัดเดียวนะครับ นัดเดียว นี่เห็นไหมตายละ
นี่
อีกตัวหนึ่ง นี่ เป็นไง
เอาวันมาซีเป็นยังไง
นี่ตายแล้วครับ ต่อไป หาสัตว์ตัวนึง อืม อยู่ไหนเนาะเอ้ย เมื่อกี้เหมือน ได้ยินเสียงมันกินหญ้านะฮะ นี่หมู หมูไม่ได้กินหญ้า เฮ้ย โอ้ นึกว่ามันซ้อนกัน ก็ยิงลูกหมู ไม่เอา เอาแม่หมูก่อน ว้าย วิ่ง เบื่อแล้วเอ้ย เอาไปกินพวกหมูน้อย ไหน เอาไปกินเลย เจ้าหมูน้อย ยาเอ้ย อยู่นี่ ว้า ตาย <laughs> ตาย ก็ยิงดูครับ กระสุนมาแล้ว เป็นลูกฝน ดู มายัง เฮ้ย มาได้ไงเออทุกคนงง นี่รออีก มาอีกเดี๋ยวมันมาอีก มันไม่หมดแค่นี้ มันมาอีกแล้ว เออเออ หมดแล้ว ดู เชื่อว่าอันนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ดูครับ นี่ อันนี้กลระเบิด อันนี้กลธรรมดา แค่นี้ และอันนี้ ยิงดู โอเคดูครับ ดูดีๆ สายฝนตุ่ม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 แอะโอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดา ยิงอีก มาอีก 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 ว้าบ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 ้า ว้า อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ ลูกใหญ่นี่ปาไม่ได้อะ โอเค อันนี้สโมกเกรดอะไรหรอกมันจะเป็นควันครับ แต่เข้าไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมืดๆนี่ครับ อ๋อ มันจะเป็น ก็โอเค หายละ มันก็ ระเบิดไฟ เราสามารถเผาต้นไม้ได้ครับ เห็นไหมเผาละ เฮ้ย อ๋อ มันเจอฝน โอเค ดับ เผาใต้ต้น ว้าวมันไปเผาตรงนู้น โอเคไม่ละ โอเค ต่อไปอันนี้เลย ไหวมันตายเว้อ ดูครับ อันนี้เป็นเหมือนแกะแต่เป็นวัวแล้วก็ระเบิด บึ้ม เห็นไหมเห็นไหมชัดแล้ว ต่อไป อืม จะเป็นอันนี้ โอเคแล้วก็อันนี้ มันจะมีบางกระบอกที่ใช้ไม่ได้ แต่ชอบอันนี้นะ เออ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย โอเค มา มันจะเหมือนสี เหมือนปืนยิงยิงยาสลบยังไงก็ไม่รู้ โอเคแล้วเราก็ ไปข้างบน ล่วงแล้วก็ อือหือเท่จริงๆลงเหมือนจริงมากครับ โอเค ฆ่ามันเอ้ย ตาย อือหือ อันนี้ก็ชอบมีแค่นัดเดียว โอ้โหดูท่ายิงดิ สั่นสะเทือนโลกไม่มาแล้วอุ้ย ถ้ายิงสั่นสะเทือนโลกลงมาเป็นรูแค่เนี้ย เกินไป ส่วนชุดชุดทหารนี้เราก็ใส่เลย จะ อ้าว เหลือเสื้อกับ เสื้อกับ กางเกง เสื้อกับกางเกง เสื้อ กางเกงโอเค เอ้ยกางเกงไม่มา โอเค แล้วก็กางเกง กางเกงมาละ ตึกดำทั้งตัว โอเคครับแล้วก็โดนมาแล้วก็เจ็บเหมือนกันนะแต่มันจะ มันไม่ดีมาก แต่อันนี้ก็ยิงไม่ได้ ยิงได้ด้วย บ้าแรงว่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาสัตว์ยิงเลย ไหนวะ เดี๋ยวหาสัตว์ก่อนไม่ต้องหาแล้วมั้ง
กีปากาเป
ปลูกเลยครับ
โปโกโปโกโป
ปลูกมันเลย นี่ แกะ ฝึบฝึบฝึบมาแล้ว ก็เล็ง เล็งเล็งเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ยิง ไปไหนไปไหนไปไหน โอเค ไปไหนจะไปไหน อีกตัวเจอละ หืมใครให้หนีไปไหนหรอ จะไปไหนฮะ นั่นอีกตัวหนึ่งครับ อืมอ๋ออ๋อครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครับจากผมครับโอเคครับสวัสดีครับ